สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูฟิลนะครับกับคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่6เนาะหลังจากที่นักเรียนนะเรียนการหา หรมและครนมาแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนการหา หรมโดยขั้นตอนแบบยูคลิดบ้างเนาะนักเรียนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรลองไปดูกันเลยนะครับ การหา หรมใช่ไหมครับ เราเรียนมาแล้วเนาะว่าการหา หรมมีวิธีการอะไรบ้างเนาะก็คือวิธีการที่1ที่นักเรียนได้เรียนใช่ไหมครับก็คือการหา หรมโดยการหา ตัวหารร่วมถูกไหมครับโดยการหาตัวหารร่วมก็หามาแล้วเนาะ2ก็คือการแยกตัวประกอบ นักเรียนก็หามาแล้วถูกไหมครับอีกอันนึงก็คือการหารเนาะนักเรียนก็ตั้งหารมาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เลือกอันที่ถูกใจไปแล้วใช่ไหมครับว่าอันไหนถูกใจนักเรียนนักเรียนก็จะหานั้นเนาะวันนี้ครูมีอีกหนึ่งวิธีที่จะมานำเสนอนักเรียนก็คือการหา หรมแบบ โดยขั้นตอนแบบยูคลิดนั่นเอง มันจะเป็นยังไงนักเรียนลองไปติดตามชมกันเลยนะครับมารู้จักกันก่อนยูคลิดคือใครยูคลิดแห่งอเล็กซานเดรียนะครับยูคลิดเนี่ยเป็น นักคณิตศาสตร์ชาวกรีกนะครับมีชีวิตอยู่ประมาณ325 ปีถึง 265 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับแล้วก็ยูคลิดเนี่ยเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ที่เก่งมากวันหนึ่งเขาได้สามารถคิดค้นการหาตัวหารร่วมหรือว่า หรมของจำนวนนับ2จำนวนที่แบบมีค่ามากๆแบบได้อย่างแบบรวดเร็วเลยนะครับซึ่งคนชาวแถวนั้นนะครับเขาก็เลยยกย่องและก็ให้เกียรติเขาและจึงเรียกการหา หรมวิธีแบบเขานะเรียกว่าการหา หรมโดยขั้นตอนวิธีแบบยูคลิดนั่นเอง วันนี้เราจะมารู้กันว่ายูคลิดเขาหากันยังไงนะ ลองมาดูซิว่าขั้นตอนวิธีแบบยูคลิดเนี่ยเขาทำกันยังไง นักเรียนต้องจำดีนะนี่เป็นหลักการหา หรมของยูคลิดเลยนะ ขั้นแรกเลยนักเรียนต้องนำตัวน้อยไปหารตัวมากอาจจะไม่ดีนะนำตัวน้อยไปหารตัวมากโอเคนะ2หารลบหารลบไปเรื่อยๆจนหารลงตัว หรือเศษเป็น0โอเคหารลบหารลบหนูก็หารลบไปเรื่อยๆเนาะจนหารมันลงตัวแล้วหรือว่าเศษมันเป็น0เองและขั้นที่3เมื่อเราหารแล้วเศษเป็น0เสร็จแล้วเนาะเราก็มาดูว่าตัวสุดท้ายที่หารน่ะมันคืออะไรตัวนั้นแหละคือหรมที่เขาหาที่เราต้องการเนาะ ลองมาดูตัวอย่างกันเลยตัวอย่างที่1เขาบอกว่าจงหา หรมของ117และ 222 โดยขั้นตอนวิธีแบบยูคลิดเนาะนักเรียนเห็นตัวเลขนี้นักเรียนคงแบบเอ๊ะถ้าทำขั้นตอนธรรมดามันจะทำยังไงนะนักเรียนก็ตั้งหารใช่ไหมครับ117เนาะ2 2 1เอ๊ะหารเอาอะไรหารต้องลงทั้ง2ตัวใช่ไหมครับกว่านักเรียนจะเจอเนาะมันใช้เวลานานมากแบบเลขอย่างเงี้ยเอ๊ะ3ได้ไหม3 3ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ3เลขตัวนี้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ได้ดังนั้น เราก็ลองมาใช้วิธีแบบยูคลิดกันดูอ่ะวิธีแบบยูคลิดขั้นตอนแรกเลยนักเรียนต้องขีดเส้นมาทั้งหมด3เส้นก่อนอ่ะครูขีดเส้นแบบนี้นะ อย่างนี้3เส้นลงมา เห็นไหม1เส้น2เส้นแล้วก็3เส้น เห็นไหมขีดเส้นมา3เส้นปุ๊บให้นักเรียนเอาจำนวนที่น้อยกว่าไปใส่ฝั่งซ้ายนะ117น้อยกว่าใช่ไหมครับใส่ฝั่งซ้ายจำนวนที่มากกว่าใส่ฝั่งขวา221โอเคไหม หลังจากนั้นเราจะโดยขั้นตอนใช่ไหมครับเราจะเอาตัวน้อยไปหารตัวมากอ่ะตัวน้อยหารตัวมากอันนี้ตัวน้อยกว่าใช่ไหมครับครูก็จะจับอันเนี้ยหารในตัวนี้ ดังนั้นนะ หารหนูก็ลองดูซิว่าอะไร คูณกันแล้วก็ น้อยกว่าหรือมากน้อยกว่า221คูณกับ117ถูกไหมครับอะไรเอ่ยก็แสดงว่า1ถูกไหมครับ117คูณ1ผลหารเราจะใส่ตรงนี้นะครับสมมุติเราหารปุ๊บเราก็ใส่ตรงนี้ โอเคไหม117 1 117ถ้า117คูณ2มันจะได้134เอ้ย234ใช่ไหมครับมันเกินไปแล้วเนาะดังนั้นเราก็คูณแค่1เอง117โอเคไหมใส่ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็ลบถูกไหมครับ ลบกันปุ๊บได้เท่าไหร่อันนี้ยืมมาเป็น11ถูกไหมครับ7นี่ได้เป็น4เนาะ แล้วก็อันนี้ลบกันเหลือ0นี้ลบกันเหลือ1หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนหารเสร็จอย่าลืมขีดเส้นกั้นตรงนี้ โอเคไหม ขีดเส้นกั้นตรงนี้ หลังจากนี้ล่ะทำไงต่อ เราต้องเอาตัวนี้ ที่น้อยกว่าใช่ไหมครับหารไอตัวนี้ โอเคไหมดังนั้น104หาร117ต้องเป็น1เนาะถ้า2ก็เป็น200กว่ามันเกินใช่ไหมครับดังนั้นก็จะเป็น1เป็น1คูณเศษ1ตรงนี้ ดังนั้นก็จะเป็น104ลบกัน เป็นเท่าไหร่ครับ4นี้เป็น3ถูกไหมครับอันนี้เป็น1 3เป็น13โอเคไหม13ปุ๊บหลังจากนั้น นะขั้นตอนเขาบอกว่าเอาตัวน้อยไปหารตัวมากดังนั้นครูก็จะเอาตัวนี้ ไปหารไอตัวนี้ ถูกไหมครับหารลบหารลบไปเรื่อยๆจนเศษเป็น0ใช่ไหมครับอันนี้เศษมันตัวหารมันยังไม่เป็น0เนาะยังหารไม่ลงตัวใช่ไหมครับเป็นเศษเนี่ย ดังนั้นเราก็ต้องหารต่อดังนั้นครูเอา13ไปหาร13คูณกับอะไรเอ่ยได้104 13คูณ8ได้104ครูก็ลบกัน ลบกันปุ๊บอย่าลืมขีดเส้นนี้ ถึงว่าขีดเส้นปุ๊บลบกันปุ๊บมันเหลือ0พอดี เหลือ0หรือว่าหารลงตัวถูกไหมครับเราก็ขีด2เส้นไว้ อุ้ย นี่ครับ อย่างนี้นะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็ ตอบได้แล้วนะครับ คำตอบหารเป็น0และเราเสร็จไป2ขั้นเลยนะครับหารจนเศษเป็น0เนาะขั้นที่3เขาว่าตัวหารสุดท้ายคือหรม เรามาดูซิว่าหนูเอาอะไรหารเป็นตัวสุดท้ายอะไรหารตัวสุดท้ายก็คือ13ใช่ไหมครับตัวสุดท้ายเรา13หารไอตัวนี้ใช่ไหมครับดังนั้น หรม ของ117และ221คืออะไร13นั่นเองโอเคไหม ตอบ หรม ของ117และ221คือ13 13 13ถูกไหมครับ โอเคตอบแค่นี้เอง ลองมาดูสิ ก่อนอื่นเลยนักเรียนขีดเส้น3เส้นชึบชึบชึบเอาตัวน้อยใส่ฝั่งซ้ายเอาตัวมากใส่ฝั่งขวา โอเคไหมหลังจากนั้นก็เอาตัวน้อยไปหารตัวมากโอเคไหมครับหารลบหารลบไปเรื่อยจน นี่เศษเป็น0หรือว่าหารลงตัวนั่นเองเศษเป็น0ปุ๊บเราหยุด แล้วก็มามองว่าไอ้ตัวไหน มันเป็นตัวหารตัวสุดท้ายซึ่งนี่เรา13ไม่หารในตัวนี้ถูกไหมครับดังนั้น13จึงเป็นหรมนั่นเอง ลองมาดูตัวอย่างหนึ่งเป็น3ตัวบ้าง จงหาหรมของ786แล้วก็917แล้วก็1048โดยขั้นตอนของยูคลิด ยูคลิดเนี่ยเขาบอกว่าจะหาหรมได้แค่2ตัวเท่านั้น ดังนั้นถ้ามา3ตัวเราก็ต้องจับคู่เนาะจับคู่มาคู่ใดคู่หนึ่งสมมติครูจับคู่ไอตัวหลังนี้ จับคู่ปุ๊บครูได้หรมมา แล้วเราอันมันเป็น ห.ร.ม. แค่2ตัวไอ้นี่ใช่ไหมครับดังนั้นเราจะเอา ห.ร.ม. เนี้ยไปหาร ห.ร.ม. จับคู่กับไอ้นี่ต่อ โอเคไหมแล้วเราก็ได้ ห.ร.ม. ที่แท้จริงมาโอเคไหมอ่ะครูจะขอจับคู่ก่อนครูจะเอาจับคู่2อันนี้ ทำไมครูถึงจับ2อันนี้เพราะว่าเมื่อแบบเราจับคู่ตัวมากๆมาหา ห.ร.ม. เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผลมันจะออกมาเป็นจำนวนที่น้อยกว่าใช่ไหมครับดังนั้นเรามาหามันจะง่ายกว่านะครับ แล้วถ้านักเรียนถามว่าครูครับถ้าผมเอาคู่นี้ล่ะได้ไหมก็ตอบได้เลยว่าได้เหมือนกันนะครับ ลองมาดูครูจับคู่ข้างหลังเนาะครูก่อนอื่นต้องขีดเส้น3เส้นเนาะก่อนใช่ไหมครับครูขีดตรงนี้1เส้น หลังจากนั้นเอาตัวน้อยไว้ฝั่งซ้ายถูกไหมครับอะไรน้อยกว่ากัน917น้อยกว่า ถูกไหม1,008 1,048โอเคไหมเอาตัวน้อยไปหารตัวมากเนาะ อันนี้คิดง่ายๆเลยถ้า2มันก็ 1,800 แล้ว 1,800 ใช่ไหมครับดังนั้นก็เป็น1ลบกันเป็น917ลบกันเหลือ1เนาะ3 1 131ขีดเส้นไว้นักเรียนจะได้ไม่งง ถูกไหมครับ นักเรียนจะได้ไม่งงหลังจากนั้นปุ๊บครูก็จะเอาตัวนี้ ไปหารไอ้ตัวนี้ถูกไหมครับ คูณกับอะไรเอ่ยคูณกับ7คูณกับ7นั่นเองคูณ7ได้917พอดี เศษลบกันเหลือ0หารแล้วเศษเป็น0ปุ๊บเราก็หยุดแค่นี้ถูกไหมครับหารเศษเป็น0ก็หยุดแค่นี้ดังนั้น ตัวหารตัวสุดท้ายตัวหารตัวสุดท้ายคือตัวไหน ตัวนี้นะครับตัวหารตัวสุดท้ายคือตัวนี้ อย่าหลงนะตัวหารตัวสุดท้ายคือตัวนี้นะครับ อย่าหลงเอาตัวนี้ไปเด็ดขาดอันนี้คือผลหารนะครับตัวหารจริงคือตัวนี้นะดังนั้นเราก็ตอบได้เลย ดังนั้น ห.ร.ม.ของ917และ1048คือ131แต่คำตอบไม่ได้จบแค่นี้นะใช่ไหมครับเขาถามทั้ง3ตัวครูบอกได้ ห.ร.ม. ตัวนี้เลยมาแล้วใช่ไหมครับเรายังไม่ได้หาตัวนี้เนาะเราจะเอา ห.ร.ม. ที่เราได้ตัวนี้ไปหา ห.ร.ม. คู่กับตัวนั้นนะครับ ครูขอขีดเส้นตรงนี้แบ่งครึ่งกลาง แบ่งครึ่งกลางกันหน่อย นี่ ครูจะหา ห.ร.ม. ของ หา ห.ร.ม. ของ หา ห.ร.ม. ของอะไร786และ131เนาะครูก็เอาขีดก่อน3ช่องถูกไหมครับ หลังจากนั้นปุ๊บเอาตัวน้อยไว้ฝั่งซ้าย131ไว้ฝั่งซ้ายตัวมากไว้ฝั่งขวา786โอเคไหมหลังจากนั้นเอาตัวน้อยหารตัวมากโอเคไหม131คูณอะไรได้186 131คูณ6ได้786พอดีลบกันจึงเหลือ0เราจึงหยุดแค่นี้เนาะ เราจึงหยุดแค่นี้ใช่ไหมครับดังนั้น เราจึงตอบว่า ห.ร.ม. ของอะไรเอ่ย786และ131คืออะไรตัวที่หารตัวสุดท้ายใช่ไหมครับก็คือ131ดังนั้นเราตอบได้ยังหาครบหมดแล้วเนาะหาคู่นี้ ก็ได้131ปุ๊บหลังจากนั้นเอา31ไปหากับคู่นี้ได้131ดังนั้นเราจึงตอบได้แล้วนะครับดังนั้น ห.ร.ม. ของ786 917และ1048คือ131นั่นเองโอเคไหมตอบ ห.ร.ม. ของ786แล้วก็917และ1048คือ131นั่นเองก็ตอบแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะขั้นตอนของวิธียูคลิดก็คือนำตัวน้อยไปหารตัวมาก นำตัวน้อยไปหารตัวมากปุ๊บหลังจากนั้นก็หารไปเรื่อยๆหารลบหารลบจนหารลงตัวหรือว่าเศษเป็นศูนย์นั่นเองเศษเป็นศูนย์ปุ๊บเราก็ไปดูว่าไอ้ตัวสุดท้ายที่หารน่ะคืออะไรตัวนั้นแหละคือ ห.ร.ม. แค่นี้เองนะครับ ก็อย่าลืมไปฝึกฝนนะนักเรียนจะได้เข้าใจเวลาเจอโจทย์ตัวเลขเยอะๆเนาะวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ